คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไป สัมภาษณ์ เจ้าท่าพะงันมาเนี่ยเราก็มา relax กันที่ bakesense Coffee นะครับที่เกาะพะงันกับอเมริกาโน่ บรรยากาศชิลๆอยู่ใกล้กับ บรรยากาศของป่าชายเลนนะครับที่นี่ก็มีทั้ง เราจะไปสัมผัสกับความสวยงามของ เหมือนกับเป็นชายหาดเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นร้านเล็กๆที่น่ารักมากทีเดียวไปดูบาริสต้ากัน ร้านสวยมาก นี่บริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไร
บริเวณเนี้ยค่ะ วกตุ่ม
ฮะ
วกตุ่ม
วกตุม
หินกอง
Make Sense Coffee นะครับอยู่กันที่บริเวณวกตุ่มหินกองมากันได้ที่เกาะพะงันครับมาอยู่บรรยากาศชิลๆแบบนี้กันได้
ไปดูห่านหน่อย อ่า มีทัวร์จีนอันนี้ทัวร์จีน
ที่นี่เราก็ยังจะได้พบกับ นักท่องเที่ยวชาวจีน
ครับ
คุณเป็นโควิดหรือเปล่า
What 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 what?
คุณเป็นโควิดหรือเปล่านักท่องเที่ยวชาว
ถุงเท้าเปื้อนว่ะขี้เกียจเดิน
อ๋อ